สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT ค่ะวันอังคาร 21 มิถุนายน 2565 นะคะวันนี้ภาพการลงทุนของตลาดหุ้นไทยดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมาได้บ้างค่ะหลักๆก็เริ่มมีการเข้ามาช้อนซื้อหรือว่าเข้ามาลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่บางกลุ่มเท่านั้นนะคะที่ก็มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นรวมถึงไม่รับผลกระทบจากทิศทางของเงินเฟ้อที่ก็พุ่งขึ้นกันหลากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ Set Index ค่ะบวกมา 10.38 จุดนะคะกระเตื้องขึ้นมาได้ 1,569.59 จุด Set 50 ค่ะบวกมา 5.16 จุดกระเตื้องขึ้นมาเช่นเดียวกันเลยนะคะ 951.50 จุดเมื่อช่วงเช้ามีการประกาศจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะได้มีการคำนวณดัชนี Set 50 อีกรอบหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นรอบที่จะใช้ Official นะคะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ข่าวจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะได้มีการทบทวนนะคะหุ้นที่เข้ามาคำนวณใหม่ในดัชนี Set 50 ค่ะมีอยู่3บริษัทด้วยกันมีทั้ง BLA JMT และ JMart นะคะ BLA ก็คือบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ JMT ก็คือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการซื้อหนี้มาบริหารต่อ JMart ค่ะเป็นบริษัทที่ขายแกดเจิตนะคะรวมถึงขายมือถือ iPhone รุ่นใหม่ๆหรือว่าขายมือถือประเภทต่างๆด้วยนะคะก็เข้ามาคำนวณในดัชนี Set 50 รอบครึ่งปีหลังอย่างที่รายงานเมื่อสักครู่ Set 50 ดัชนีนี้มีความสำคัญอย่างไร เหมือนว่าเราลงทุนในหุ้นในตลาดหุ้นไทยกันหลักร้อย 6 700 800 บริษัททางตลาดหลักทรัพย์ได้มีการจัดหมวดหมู่ Set 50 เอาไว้ซึ่ง Set 50 มันคือ ตะกร้านะคะที่มีหุ้นอยู่จำนวน 50 หุ้นด้วยกันคำนวณจากอะไร 1. คำนวณจากผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องคำนวณจากวอลลุ่มหรือปริมาณการซื้อขายต่อวันที่ก็มีเทรดมีการเข้ามาซื้อขายกันมากขึ้นนะคะก็เป็นตัวที่สะท้อนถึงหุ้นที่มีคุณภาพในตะกร้าของกลุ่ม Set 50 นั่นเองนะคะมาดูเหตุผลกันก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงได้คัดเลือกทั้งบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต JMT นะคะซึ่ง JMT เขาเป็นบริษัทลูกของ JMart ค่ะ JMart นี่คือขายมือถือชัดเจนนะคะส่วน JMT ก็คือบริษัทลูกที่มีการซื้อหนี้มาบริหารต่อนะคะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารหนี้นะคะ เหตุผลก็คือหลักๆเลยนะคะที่ได้มีการคำนวณนำ3บริษัทนี้เพิ่มใหม่นะคะเข้ามา3หลักทรัพย์ด้วยกันก็มีทั้ง BLA นะคะ JMT JMart ซึ่งวิธีการคำนวณของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคือจะเป็นการทบทวนรายชื่อหลักทรัพย์ที่ใช้สำหรับคำนวณดัชนีจะดำเนินการทุกครึ่งปีอยู่แล้วนะคะเป็นตามธรรมเนียมค่ะและเป็นไปตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกหลักทรัพย์ที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดซึ่งดัชนีนะคะที่มีการประกาศออกมาเนี่ยจะเป็นการทบทวนในครั้งนี้ใช้ข้อมูลในช่วงระหว่างวันที่ 1 มิถุนายนปี 2564 จนถึง 31 พฤษภาคม ปี 2565 นั่นเองนะคะก็คือทบทวนกันในรอบ 1 ปีด้วยกันนะคะตั้งแต่ในช่วง 1 มิถุนายนปีที่แล้วจนถึง 31 พฤษภาคมที่เพิ่งผ่านพ้นไปของปีนี้นะคะ ราคาหุ้นของทั้ง3บริษัทตอบรับในเชิงบวกเดี๋ยวมาดูราคาหุ้นที่ปิดตลาดเมื่อช่วงเช้ากันเลยค่ะ กรุงเทพประกันชีวิตหรือว่า BLA นะคะตอบรับเรื่องนี้บวกมาถึง 3.49% ปิดไปในช่วงเช้า 44 บาท 50 สตางค์ บริษัทที่ 2 JMT ค่ะที่ตลาดหลักทรัพย์ได้เพิ่งประกาศเข้ามานะคะแต่ว่าเพิ่งจะมีผลนะคะในการใช้ก็คือช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปบวกมา 1.74% นะคะปิดที่ราคา 73 บาท เจมาร์ทค่ะ อีกหนึ่งบริษัทนะคะที่ก็มีข่าวดีที่ตลาดหลักทรัพย์ก็เห็นถึง performance นะคะเห็นถึงผลประกอบการรวมถึงเห็นผล วอลลุ่มปริมาณการซื้อขายที่มีแรงซื้อเข้ามาตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วจนถึงครึ่งปีแรกของปีนี้บวกไป 3.81% ค่ะปิดในช่วงเช้า 54 บาท 50 สตางค์ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของหุ้น 3 บริษัทนี้นะคะที่ก็เป็นผล ต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงครึ่งปีแรกของปีนี้ทำให้ได้เข้ามาคำนวณใน Set 50 นะคะเพราะฉะนั้นในการรายงานทุกๆวันถ้ามีความเคลื่อนไหวของ Set 50 ว่ามีแรงบวกหรือว่ามีฝั่งขายมากน้อยขนาดไหนก็จะมี 3 ตัวนี้เข้าไปคำนวณอยู่ใน Set 50 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ5อันดับหลักทรัพย์ต่อเลยนะคะที่มีปริมาณการซื้อขายสูงสุดในช่วงเช้าเป็นอย่างไรอันดับที่ 1 กลับมาแล้วค่ะโรงพยาบาล BDMS บวกมา 0.82% นะคะปิดในช่วงเช้า 24 บาท 60 สตางค์นักลงทุนเริ่มกลับมาวิเคราะห์เกี่ยวกับธีมการเปิดเมืองอีกรอบนึงค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้ง โรงแรมโรงพยาบาลนะคะโรงหนังหรือว่าแม้จะเป็นเกี่ยวกับพวกสายการบินท่องเที่ยวอันดับที่ 2 AOT นี่บวกมา 0.36% 69 บาท 50 สตางค์ค่อนข้างเหนียวนะคะสำหรับ AOT ไม่ค่อยจะผ่าน 70 บาทเท่าไหร่นักลงทุนที่จะเก็งกำไรในช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจนะคะในเชิงของการลงทุนหุ้น AOT สักหน่อยว่าเขาจะผ่านแนวต้านไปยากมากๆเลยอันดับที่ 3 ปตท.ค่ะบวกมา 0.75% ปิดในช่วงเช้า 33 บาท 50 สตางค์ค่ะ สถานการณ์ในวันนี้เกี่ยวกับค่าเงินบาท ค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวไปดูกราฟทางเทคนิคของค่าเงินบาทในช่วงเช้าเลยนะคะ การเปิดตลาดของค่าเงินบาทจะเกิดขึ้นในเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะก็เลยแคปกราฟมาให้ดูเป็นราย 15 นาทีนะคะ ก็ตั้งแต่เปิดตลาดมา 9 นาฬิกาของวันที่ 21 มิถุนายนค่ะเปิดตลาดมาที่ 35 บาท 30 สตางค์ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะคะหลังจากนั้นก็อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยลักษณะการอ่อนค่าก็คือว่า ไปอ่อนค่ามากที่สุดนะคะตามสถิติในรอบ 5 ปีตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ยังคงอ่อนค่าต่อค่ะเพียงแค่ในช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมาก็เริ่มจะมีแรงแผ่วๆลงบ้างแต่ระดับของการอ่อนค่ายังยืนอยู่ที่ 35 บาท 40 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟความเคลื่อนไหวของเทคนิคนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งปัจจัยในตอนนี้ 1 Fund Flow จากต่างชาตินะคะก็ไหลไปลงทุนในประเทศ Developed Market ไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐยุโรปในฝั่งประเทศพัฒนาแล้วนะคะแต่ในฝั่งเอเชียรวมถึงในบ้านเราค่ะเจอไม่ว่าจะเป็นทั้งความอ่อนค่าของเงินบาทเพราะว่าฟันฟลอจากต่างชาติไหลไปลงทุนที่ทวีปอื่นทำให้ณตอนนี้นะคะการอ่อนค่าแบบนี้มันอาจจะเป็นผลดีต่อธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับภาคการส่งออกแต่ถ้าเป็นในภาคการนำเข้าเสียประโยชน์นะคะเพราะว่าอ่อนค่ามาขนาดนี้เนี่ยมันทำให้ทิศทางของการตีกลับออกมาเนี่ยมันได้น้อยกว่าปกตินั่นเองค่ะ ดูกันต่อสำหรับตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนนะคะของทิศทางค่าเงินบาทล่าสุดกันเลยค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนค่ะดอลลาร์สหรัฐเทียบบาทนะคะขายออก 35 บาท 65 สตางค์เงินปอนด์ค่ะขายออก 44 บาท 18 สตางค์ค่าเงินยูโรนะคะขายออก 37 บาท 76 สตางค์ก็จะมีค่าเงินหยวนกับค่าเงินเยนเนี่ยแหละค่ะที่ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องในทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นรวมถึงในบ้านเรายังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับเดิมนะคะยังคงไม่ได้ปรับขึ้นตามทิศทางของสหรัฐของอังกฤษแม้กระทั่งของยุโรปนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เราจะเห็นราคาทองคำโลกค่อนข้างนิ่งนะคะเมื่อคืนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ดูเหมือนจะย่อๆลงมาอ่อนค่าลงมาบ้างทำให้ความเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลกในช่วงนี้ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่ะกรอบที่ว่าระดับ 1,830 ถึง 1,840 เหรียญสหรัฐต่อทริออนซ์ค่ะเจอค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามาแบบนี้นะคะแต่ดูเหมือนราคาทองคำโลกเองก็ไม่ค่อยจะไปไหนไกลยิ่งถ้ามาเจอสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินเฟ้อพุ่งเทรนด์ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นด้วยตีกลับมาจากสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกเองก็เจอภาวะถดถอยหรือว่า recession นะคะก็ยิ่งทำให้การลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่สำหรับการลงทุนในช่วงนี้เดี๋ยวมาดูทิศทางของการรายงานทองคำในบ้านเราค่ะจากสมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้ราคาทองคำในบ้านเราเลยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ ก็ครั้งที่2ประกาศออกมาเกือบช่วงบ่าย2เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะแม้ว่าล่าสุดจะลบไป50 บาทแต่ว่าวันนี้ ถ้าบวกลบกันแล้วเนี่ยก็แฟลตไม่เปลี่ยนแปลงนะคะทองคำแท่งขายออก 30,750 บาทต่อบาททองคำส่วนทองรูปพรรณค่ะขายออก 31,250 บาทต่อบาททองคำค่ะ ช่วงนี้จะเห็นราคาน้ำมันโลกค่อนข้างจะ3วันดี4วันร้ายนะคะในช่วงนี้เราเจอหลายปัจจัยที่เข้ามากดดันทำให้ราคาน้ำมันอาจจะมีช่วงของการย่อลงไปบ้างแต่เมื่อคืนนี้ค่ะดีดขึ้นมาทันทีเลยนะคะเกือบจะ 2% รับกับภาคของอุปทานภาคอุปทานก็คือภาคของการผลิตที่ตึงตัวค่ะ โดยราคาน้ำมันเวสเท็กซัสค่ะพุ่งขึ้น เกือบ 2% เพราะว่าราคาน้ำมันฟื้นตัวหลังจากที่ทรุดตัวลงไปหนัก 6.8% นะคะเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานักลงทุนตอนนี้หันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับแนวโน้มอุปทานน้ำมันตึงตัวในตลาดโลกและก็ยังคงวิตกเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกค่ะที่อาจจะมีภาวะของการถดถอยอาจส่งผลกระทบต่อดีมานด์ความต้องการใช้น้ำมัน มุมมองของนักวิเคราะห์จาก ANZ Research ก็กล่าวนะคะว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัวเป็นปัจจัยที่หนุนตลาดหลังจากที่ชาติตะวันตกพากันคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียนักลงทุนก็เลยต้องจับตาดูว่าการผลิตน้ำมันจะลดลงแค่ไหนจากผลกระทบของการคว่ำบาตรค่ะเดี๋ยวไปดูการรายงานตัวเลขของน้ำมันโลกกันนะคะ ล่าสุดกันเลยค่ะ ครูดออยล์เวสเท็กซัสค่ะบวกมา 1.76% ล่าสุดนะคะ 109.89 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเบรนท์ออยล์ค่ะบวกมา 0.77% นะคะเริ่มกระเตื้องเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้ว115 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างภาพราคาน้ำมันโลกก็เริ่มที่จะฟื้นตัวมาบ้างในบางจังหวะนะคะกลับมาดูที่ Bitcoin และ Ethereum ค่ะการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีก็อย่าเพิ่งไว้ใจกันมากนะคะก็ให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟกันเลยค่ะตั้งแต่ Bitcoin นะคะ BTC แคปกันมาให้ดูตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 21 มิถุนายนก็คือช่วงเช้าที่ผ่านมาพอดีถ้าเทียบกับเวลาของการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเขาก็จะคึกคักมากๆเลยถ้าเทียบเวลาในประเทศไทยก็ประมาณ ตี 1 ถึงตี 3 ช่วงนั้นก็พอดีเลยค่ะช่วงตี 1 ถึงตี 3ของวันที่ 21 นะคะในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าแรงซื้อในระดับ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวเลยค่ะ วันนี้ถือว่ายกระดับมาเรื่อยๆเลยนะคะจาก 20,000 ขยับมาเป็น 20,500 ขยับมาเป็น 20,750 ดอลลาร์สหรัฐและล่าสุดก็ขึ้นมาถึง 21,063 ก็ถือว่าเป็นระดับเดียวกับในช่วงทำได้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือตัว volume หรือปริมาณการซื้อขายที่เป็นแท่งเทียนข้างล่างนะคะ รู้สึกว่าในตอนบ่ายตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปถึงประมาณบ่าย volume ปริมาณในฝั่งของการซื้อเริ่มจะคึกคักค่ะ ก็ต้องจับตาดูให้ดีนะคะว่าในบ่ายวันนี้แรงซื้อจะแผ่วหรือเปล่า เพราะว่าที่แคปมาให้คุณผู้ชมดูในช่วงบ่ายโมงครึ่งแรงขายก็มีบ้างนะคะ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยแรงขายก็ถือว่าน้อยกว่าแรงซื้อที่เป็นแท่งสีเขียวค่ะ ดูต่อที่กราฟของ Ethereum ค่ะ หรือว่า ticker ในการเทรด ETH ซึ่งเป็นเหรียญที่มี Market Cap อันดับที่ 2 ของการลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีอาจจะมีแรงเหวี่ยง มากกว่า Bitcoin นะคะ ก็เลยให้ดูกันตั้งแต่ในช่วงเช้าตรู่ของวันถัดมาก็คือวันที่ 21 นี่แหละค่ะ ช่วงตี 1ถึงตี 3นี่แรงซื้อก็มาอย่างต่อเนื่องเลย แล้วมาสักประมาณ 7 โมงเช้านะคะ แท่งเทียนสีเขียวตรงกลางนี่ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาอีกล็อตใหญ่ประมาณสัก 7 โมง แล้วก็เริ่มจะมีความผันผวนลงลงปุ๊บมีแรงซื้อนะคะ พอซื้อปุ๊บขึ้นไปกลับมีแรงขายกลยุทธ์ในช่วงนี้มันกลายเป็นว่าไม่ค่อยมั่นใจกับการลงทุนในเหรียญคริปโตเท่าไหร่ค่ะ พอลงมาปุ๊บช้อนซื้อ พอขึ้นไปสักระดับหนึ่งพอใจแล้วก็ขายเป็นแบบนี้นะคะ จนมาตอนบ่ายนี่แหละค่ะ ฝั่งปริมาณของการซื้อก็เริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงเที่ยงจนถึงประมาณบ่ายนี้ ล่าสุดในเหรียญ Ethereum นั้นอยู่ที่ 1,155 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ นี่เป็นการรายงานเกี่ยวกับสินทรัพย์เสี่ยงที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านะคะ มาดูปัจจัยกันต่อค่ะ เกี่ยวกับมุมมองของทาง SCB EIC นะคะ ประเมินเกี่ยวกับทิศทางของค่าเงินบาท มีโอกาสจะอ่อนค่าไปแตะถึง 34 บาท 50 สตางค์ถึง 35 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ มุมมองในฝั่ง Research ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ชื่อย่อก็คือ SCB EIC ประเมินทิศทางของค่าเงินบาทในช่วงนี้ยังมีโอกาสในการอ่อนค่าอีกค่ะ เพราะการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในรอบนี้เป็นไปตามที่ตลาดส่วนใหญ่คาดการเอาไว้ และเฟดยังมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกอย่างต่อเนื่อง ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้มีโอกาสสูงมากเลยนะคะที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งละ 0.75 รวมถึงครั้งต่อๆไปน่าจะขึ้นไปอีก 0.5% ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มชะลอตัวลงมากตั้งแต่ในปีนี้ และโอกาสที่เศรษฐกิจจะ soft landing ก็มีน้อยลงด้วย สอดคล้องกับมุมมองจากผู้ร่วม ที่อยู่ในตลาดบางส่วนนะคะ ก็กังวลว่าอาจเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งผลกระทบ เกี่ยวกับทิศทางของเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ ในฝั่งต่างประเทศรวมถึงในบ้านเรามันจะมีผลยังไง ต่อตลาดการเงินของไทย อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของไทยระยะยาวมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยตามอัตราผลตอบแทนในตลาดเงินโลกที่มีแนวโน้มสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ขณะที่ค่าเงินบาทก็เผชิญแรงกดดันด้านอ่อนค่าในระยะสั้นจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดรวมไปถึงความเสี่ยงด้านสงครามด้วยนะคะ ก็เลยมองว่าแม็กซ์สุดในรอบนี้ของการอ่อนค่าเงินบาทน่าจะไปแตะที่ 35 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งก็ถือว่าเมื่อช่วงเช้าแตะได้เล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่จะย่อตัวลงมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามกันต่อค่ะ มุมมองนักวิเคราะห์ประเมินอย่างไรต่อภาพของการลงทุนเห็นบาทอ่อนค่าไปมากขนาดนี้ มีผลอานิสงส์เชิงบวกหรือไม่กับการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการส่งออกเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกับนักวิเคราะห์ในช่วงหน้าค่ะ
สภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก APEC Business Advisory Council หรือ ABAC ทำหน้าที่เปรียบเสมือนที่ปรึกษาเพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้นำเขตเศรษฐกิจในการดำเนินการเปิดเสรีและอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุน ประกอบไปด้วยสมาชิก 63 รายที่มาจากการแต่งตั้งโดยผู้นำของแต่ละเขตเศรษฐกิจจำนวน 3 คนต่อเขตเศรษฐกิจจากสมาชิกทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจ โดยผู้แทนไทยประกอบด้วย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมธนาคารไทย แต่ละปีจะมีการหมุนเวียนให้สมาชิกแต่ละเขตเศรษฐกิจทำหน้าที่เป็นประธาน ซึ่งในปี 2565 ไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยมีนายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นประธาน การเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในปี 2565 ผู้แทนไทยได้รับหน้าที่เป็นประธานสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปกหรือ ABAC เพื่อให้คำแนะนำแก่ผู้นำเอเปกในด้านการค้าและการลงทุน โดยไทยได้กำหนดธีมหลักคือ Embrace แสดงให้เห็นถึงการเปิดรับโอกาสที่กำลังเข้ามาใหม่ เปิดกว้าง เชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรทางเศรษฐกิจ หลังจากหยุดนิ่งจากสภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจทั่วโลก Engage สื่อถึงการรวมพลังความคิดสร้างสรรค์ ร่วมมือ ร่วมใจ เพื่อสรรสร้างทิศทางเศรษฐกิจใหม่ในอนาคตร่วมกัน และ Enable ขยายข้อจำกัดความสามารถทางเศรษฐกิจ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ทุกที่ทุกเวลา
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT ค่ะ ช่วงนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนในมุมของนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ ว่าในช่วงบ่ายพอที่จะ follow ในประเด็นไหนกันต่อได้บ้างกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตน์จากทาง IV Global ค่ะ พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้แม้ว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่ดูเหมือนยังไม่น่าไว้วางใจด้วยใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
ก็เป็นแนวโน้ม rebound ระยะสั้นๆดีกว่านะคะ เพราะว่าที่เราประเมินกรอบไว้เนี่ยก็จะเป็นกรอบ
ค่ะ
rebound นะคะ แต่ว่าเป็นการ rebound เนี่ยก็อาจจะเป็นความต่อเนื่องสัก 1-2 วันข้างหน้า ก็มีกรอบด้านบนอยู่ที่ประมาณสัก 1,580 หรือว่าถ้าดีกว่านั้นก็ไม่เกิน 1,600 อะค่ะ ก็เป็นกรอบ
ค่ะ
rebound ประมาณนี้หลังจากที่SET Index ปรับตัวลดลงไปในกรอบสัปดาห์ที่แล้วมากกว่า 70% นะมากกว่า 70 จุดนะคะ ก็เลยทำให้มีกรอบของการ rebound ในวันนี้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ดูเหมือนนักลงทุนกลับมาดูกันที่ธีมเดิมใช่ไหมคะคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดประเทศหรือว่าความคึกคักในแง่ของภาคการบริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็จริงๆมันก็มีธีมที่เป็นแบบเดิมนะคะแต่เพียงแต่ว่าธีมที่ทำให้ตัวของตลาดมีการ rebound กลับได้ค่อนข้างเด่นในรอบของช่วงสัปดาห์นี้มันก็มาจากธีมเรื่องของการเปิดเมืองเพราะว่าหลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยศบคชุดใหญ่ก็มีมาตรการเรื่องของยกเลิก
ค่ะ
Thailand Pass สำหรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มของธีมเปิดเมืองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขนส่งกลุ่มของทางด้านท่องเที่ยวกลุ่มของทางด้านอย่างเช่นเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะๆอย่างเช่นบำรุงราษฎร์หรือ BDMS เนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งธีมเดิมนะคะเรื่องของกรณีบาทอ่อนอันนี้ก็จะได้ประโยชน์กับหุ้นในกลุ่มของส่งออกแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นที่มี commodity ที่ปรับตัวลดลงอย่างเช่นน้ำมันพักตัวลงไปเงี้ยหุ้นในกลุ่มที่ถูกกระทบด้วยตัวของน้ำมันเยอะๆอย่างเช่นกลุ่มของโรงไฟฟ้ากลุ่มของทางด้านวัสดุก่อสร้างกลุ่มค้าปลีกก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาค่ะ
ค่ะ กลุ่มที่ เหมือนได้ประโยชน์นะคะจากทิศทางราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงอันนี้หมายรวมถึงสายการบินด้วยไหมคะพี่ก๊อฟ
ด้วยค่ะทีนี้สายการบินเนี่ยมันได้ทั้งธีมเปิดเมืองด้วยแล้วก็ได้ธีมเรื่องของราคาน้ำมันลงด้วยแต่ว่าราคาน้ำมันลงมันยังอยู่ภายใต้กรอบที่เรียกว่าลงจากจุดระดับบนดีกว่าแต่ยังไม่ได้อยู่ในช่วงของการที่หมายความว่าจะถูกพักตัวลงยาวๆนะคะแต่ว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ
ระยะสั้นๆน่ะสำหรับการเล่นในเชิงของการ rebound กลับค่ะ
ค่ะ IV Global ประเมินยังไงกับราคาน้ำมันในช่วงนี้คะหลังจากที่ยืนระดับมา120เหรียญต่อบาร์เรลกันหลายเดือนติดต่อกันพอในตอนนี้มันเริ่มมีภาวะอุปทานที่ตึงตัวด้วยนะคะภาคอุปสงค์ด้วยประเมินยังไงกับทิศทางของราคาน้ำมันโลกในช่วงนี้บ้างคะ
เอาเป็นปัจจัยก่อนแล้วกันนะคะถ้าเป็นปัจจัยเนี่ยราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้าและถูกพักตัวลงมาในระยะสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์จนกระทั่งสัปดาห์นี้มันมาจากประเด็นว่าเขากังวลว่าเศรษฐกิจในทั่วโลกจะเกิดภาวะที่เรียกว่าถดถอย
ค่ะ
หลังจากที่อัตราดอกเบี้ยของเฟดมีการถูกปรับขึ้นไป 5% แล้วก็แบงก์ชาติแต่ละเขาเรียกธนาคารกลางแต่ละที่อะค่ะก็เริ่มทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอันนี้เป็นปัจจัยที่กดดันอยู่นะคะ
อืม
ประกอบกับอีกอันนึงก็คือว่าในกรณีที่ OPEC Plus เมื่อน่าจะสัก2สัปดาห์ที่แล้วที่มีการประชุมก็จะมีการปรับเพิ่มกำลังการผลิตแต่ว่ามันทยอยปรับเพิ่มอะค่ะก็เลยเป็น2ปัจจัยที่มีผลกับระดับราคาน้ำมันแต่ว่ากรอบของการแกว่งตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นการพักตัวหลังจากที่มันขยับขึ้นไปถึงประมาณใกล้ๆ125เหรียญปัจจุบันก็ถ้าเราพิจารณากรอบแกว่งอ่ะมันจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก105ถึงประมาณสัก115เหรียญนะคะก็จะอยู่ประมาณกรอบก่อนค่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะก็มองกรอบไว้นี้ก่อนนะคะ105ถึง115เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ
ค่ะและณปัจจุบันมันอยู่ที่ประมาณสัก100
ตอนนี้การลง ค่ะ
109 110คือมันพักตัวลงไปอยู่ครั้งที่แล้วอยู่ประมาณ108ตอนนี้ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาอยู่ที่109 110ก็ประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะทีนี้ทาง IV Global มีการแนะนำหรือว่า Selective หุ้นรายตัวยังไงกับการลงทุนในช่วงนี้บ้างคะ
ก็คงจะเลือกเล่นเป็นรายบริษัทนะคะแต่ว่าใช้ธีมเดิมอ่ะเอาอันแรกก็เป็นธีมเรื่องของการเปิดเมืองก่อนเพราะว่าในช่วงของการ
ค่ะ
rebound กลับรอบนี้เราได้เรื่องของธีมเปิดเมืองเป็นปัจจัยหลักนะคะเรื่องของศบคที่มีการยกเลิก Thailand Pass ดังนั้นหุ้นที่เรา recommend เก็งกำไรเนี่ยทั้งพื้นฐานมีปัจจัยสนับสนุนแล้วก็ตัวของทางด้าน trading ที่ไปทางเดียวกันก็จะมี AOT อะค่ะแม้ว่ามันปรับตัวขึ้นมาเมื่อวานนี้แต่ตอนนี้มันอาจจะยังคงไม่ได้เบรกกรอบให้70 บาทขึ้นไปนะคะซึ่งช่วงที่ผ่านมา AOT มักจะไม่ค่อยยอมเบรกกรอบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาเบรกขึ้นไปได้นะคะก็จะมีกรอบของการขยับด้านบนก็มีกรอบ 2-5 บาทขึ้นไปอะค่ะก็คือ 72-75 แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็เล่น sideway ก่อนนะคะอยู่ประมาณสัก 65-70 บาทแต่ว่าแนวโน้มไปทางด้านบวกนะคะนอกจากนั้นแล้วธีมเปิดเมืองอื่นก็จะเป็นพวกทางด้านพวกที่เป็นสายการบินอย่าง
ค่ะ
AAV อย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีตัวของโรงแรมแล้วก็ recommend ตัว SHR อันนี้เป็นกรอบของการเก็งกำไรนะคะแล้วก็ถ้าเป็นธีมบาทอ่อนค่าเนี่ยก็เอาหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องส่งออกก็จะเป็นตัวของเมกาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เมกานี้นะคะถ้าพื้นฐานในช่วงแต่ก่อนนี่ก็ถือว่าเจอผลกระทบหนักจากปัจจัยต่างประเทศค่อนข้างเยอะเลยนะคะเมกาในรอบนี้พอตั้งลำได้ที่ราคา50 บาทเนี่ยพี่ก๊อฟประเมินยังไงทางด้านของเทคนิคบ้างคะ
ก็ถ้าในเชิงของการ trading นะคะก็ถ้าระดับราคาหุ้นเขาไม่ได้ต่ำกว่า48ลงไปเนี่ยเวลาพักตัวลงมาก็ตั้งรับประมาณสัก48 49อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ภายใต้กรอบก็จะอยู่ประมาณสัก48ถึงประมาณ53บาทก็เล่นเป็นรอบไปก่อนสำหรับทางด้านของตัวเมกาจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยมันยังเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของกรณีเขาเรียกว่าเทรนด์ของผู้สูงวัยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ในภาพใหญ่ๆแล้วเนี่ยตัวของเขาเองก็ยังเป็น
ค่ะ
uptrend อยู่นะคะสำหรับตัวเมกาดังนั้นก็พักตัวลงมาก็เป็นกรอบของการตั้งรับได้ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่กอมคะแนะนำการจัด asset ในช่วงนี้หน่อยค่ะเพราะดูเหมือนตลาดเองค่อนข้างที่จะเจอภาวะของ bear market rally อยู่อยากจะให้พี่ก๊อฟได้ให้คำแนะนำในเชิงการลงทุนในช่วงนี้เพิ่มเติมค่ะ
ก็ ตลาดเองเนี่ยอยู่ในภาวะที่จะเป็นดอกเบี้ยขาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของทางด้านภูมิภาคและของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
จะเป็นขึ้นช้าขึ้นเร็วมันแล้วแต่ว่ามันเป็นอัตราดอกเบี้ยที่จะไปทางด้านบวกอะค่ะ ดังนั้นในลักษณะของการปรับพอร์ตเนี่ยตอนนี้ถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้เราก็มองการ rebound กลับเป็นการขายเล่นรอบสำหรับหุ้นบางตัวนะคะ แล้วก็ถือเงินสดเพื่อจะรอเป็นพิจารณาของการตั้งรับในระยะถัดไป แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม SET Index ในระยะพอหลังจาก rebound ไปแล้วเนี่ยถ้าเขาพักตัวแล้วหลุดกรอบ 1,550 อันนั้นก็จะเปิด downside อะค่ะ แล้วคนเป็นกรอบระยะกลางก็อาจจะมีโอกาสของการตั้งรับที่ต้นทุนต่ำกว่าณปัจจุบันค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณวิริยามากๆเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิริยาลาภพรหมรัตน์นะคะจาก IV Global ค่ะช่วงนี้ถ้าต้องจัด asset ในการลงทุนโดยเฉพาะสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นเนี่ยต้องระมัดระวังการลงทุนหน่อยนะคะหุ้นบางตัวที่เรามีอยู่ในพอร์ตเป็นลักษณะของการ rebound กลับก็จริงคำว่า rebound คือหมายความว่าพื้นฐานอาจจะไม่ดีแต่ในแง่ของราคาหุ้นก่อนหน้านี้มันลงมาหนักมากเพราะฉะนั้นการ rebound กลับเนี่ยมันอาจจะได้แค่ เล่นรอบสั้นๆเท่านั้นนะคะคือถ้าจะลงทุนก็ลงซื้อขึ้นขายขายเล่นรอบหรือว่าจะมาตั้งรับใหม่ในช่วงที่ราคาปรับตัวร่วงลงคำแนะนำในการลงทุนหุ้นรายตัวในช่วงบ่ายเรายังคงเกาะติดกันนะคะเกี่ยวกับหุ้นธีมภาคการท่องเที่ยวอย่างสนามบิน AOT ค่ะอย่างสายการบิน AAV แม้กระทั่ง SHR ที่เป็นโรงแรมนะคะรวมถึง Mega We Care ที่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการขายยานะคะก็มองทิศทางการลงทุนที่เป็นลักษณะของการ trading ในกรอบจำกัดอยู่ค่ะ ทิปวางแผนทางการลงทุนนะคะให้เป็นทิปในเรื่องของการวางแผนทางการเงินหรือการลงทุนตาม Gen ค่ะถ้าเป็น Gen X นะคะวัยใกล้เกษียณค่ะอันนี้เกิดในช่วงปี 2508 ถึง 2522 นะคะเป้าหมายในการลงทุนของวัยนี้คือต้องเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณแล้วค่ะยามเกษียณนั่นหมายความว่าเราไม่ทำงานนะคะแต่ทำให้ยังไงการใช้ชีวิตในแต่ละวันยังมีเงินในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อยู่นะคะกลยุทธ์สำหรับ Gen X ก็คือว่าจะเป็นการลงทุนในความเสี่ยงต่ำค่ะหุ้นอาจจะไม่สู้นะคะเพราะว่ามันมีความผันผวนสูงมากๆเลยแต่ต้องเป็นการลงทุนความเสี่ยงต่ำที่สู้กับอัตราเงินเฟ้อได้ด้วยปัจจุบันอัตราเงินเฟ้อในบ้านเรา 5-6% นะคะเพราะฉะนั้นต้องหาผลตอบแทนอะไรก็ได้ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยแล้วมันชนะเงินเฟ้อก็คือได้สัก 6% up ก็ยังดีค่ะ การลงทุนที่แนะนำสำหรับ Gen X ก็คือฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงไปเลยค่ะไม่ก็เป็นการลงทุนรวมกองทุนรวมตราสารหนี้นั่นเองค่ะ Gen Y วัยทำงานในช่วงปีเกิดนะคะ 2523 ถึง 2540 เป้าหมายคือต้องสร้างธุรกิจค่ะมีหนึ่งธุรกิจที่เป็นของตัวเองมีอิสรภาพทางการเงินนั่นหมายความว่า ใช้แรงทำงานแล้วให้เงินมาทำงานแทนเรานะคะนั่งอยู่นิ่งๆก็ให้เงินมันไหลเวียนมีผลตอบแทนแล้วก็สร้างผลกำไรให้เราได้นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ ที่ต้องเลือกให้ถูกก็คือเป็นแผนการลงทุนระยะยาวไปเลยคือมองทั้งในแง่ เล่นเป็นการลงทุนตามรอบก็ได้ค่ะ40 ปีค่อยถอนออกมาหรือว่า50 ปีค่อยถอนเงินจากการลงทุนมาใช้จ่ายหรือว่าให้เงินเนี่ยทำงานแทนเรานะคะการลงทุนที่แนะนำก็คือกองทุนรวมไม่ก็เป็นกองทุนหุ้นไปเลยค่ะส่วน Gen Z ที่เกิดตั้งแต่ปี 2541 ขึ้นไปหรือว่าวัยเริ่มทำงานเนี่ยคือเด็กๆสมัยนี้เขาก็อยากจะมีบ้านที่เป็นชื่อของตัวเองนะคะมีรถยนต์ที่เป็นชื่อของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งครอบครัวเลยอีกอย่างหนึ่งมีบ้านมีรถยนต์ก็ต้องของมันต้องมีค่ะต้องตามเทรนด์ตามแฟชั่นนะคะรวมถึงคิดเรื่องเกษียณ บางคนน่ะอาจจะมองว่าอุ้ยทำไมเพิ่งเริ่มทำงานมองไปถึงเรื่องเกษียณแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วเรื่องเกษียณของวัย Gen Z น่ะหมายถึงว่า ไม่ต้องทำงานก็ได้ค่ะอาจจะ ไม่ต้องเริ่มทำงานหรือว่าเกษียณตั้งแต่อายุ 30 หรือ 35 ไปเลยเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการวางแผนทางการเงินของ Gen Z นี้นะคะคือ วางแผนการเงินตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงานเลยการลงทุนที่แนะนำค่ะเสี่ยงได้เต็มที่เลยนะคะกองทุนรวมแม้กระทั่งกองทุนที่เกี่ยวเนื่องกับหุ้นต่างประเทศค่ะ นี่เป็นการวางแผนทางการเงินแบ่งเป็นตาม Gen เลยนะคะ Gen X Gen Y Gen Z ค่ะยังไงแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ด้วยนะคะวันนี้รายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT หมดเวลาลงแล้วค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ